สวัสดีค่ะ วันนี้นันท์ธิดานาคีจะพามา ทำความ เข้าใจเกี่ยวกับการนำต้นไม้มงคลมาไว้ในบ้านกันนะคะ อย่างสองต้นนี้นะคะ จะให้เห็นความแตกต่าง ว่ามีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างนะคะ เป็นไผ่กวนอิมนะคะ ให้สังเกตดูใกล้ๆว่ามีอะไรที่ไม่เหมือนกัน จะเห็นว่าใบนะคะ ลักษณะของใบ ที่มีความแหลมคม นะคะ ความแหลมคมของใบไม้ นะคะ ด้านซ้ายมือ ต้นที่อยู่ด้านซ้ายมือ ใบเขาจะลักษณะแหลม ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ใบจะถูกตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่ให้มีความแหลมคมของใบไม้หลงเหลือเอาไว้เลย เพราะอะไรนะคะ เนื่องจากอะไร เดี๋ยวจะ ขออธิบายให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่าถ้า เป็นไม้มงคลหรือเป็นต้นไม้ชนิดใดก็ตาม ที่เราต้องการจะนำมาประดับเอาไว้ที่บริเวณบ้านของเรา สิ่งที่ สำคัญเลยก็คือให้ระวังเรื่อง หนามนะคะ หรือ ใบที่มีลักษณะแหลมคม อย่างเช่น ใบที่อยู่ด้านซ้ายมือนี้นะคะ ต้นที่อยู่ด้านซ้ายมือต้นนี้ แล้วเดี๋ยวธิดานาคีจะ มาพาทำ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อ ปรับให้เข้ากับฮวงจุ้ยของบ้าน เพราะอะไร เพราะใบที่มีลักษณะแหลมคมเช่นนี้นะคะ ตามตำรา ได้ ระบุไว้นะคะ ครูบาอาจารย์หลายท่านเลยก็จะบอกว่า จะเป็นลักษณะคล้ายกับมีดดาบหรือว่าของมีคม ที่จะ ทำให้คนในบ้านนั้นมีเรื่องบาดหมางกัน หรือมีการ ทะเลาะกัน หรือมีเรื่องที่ ต้องแคลงใจกันกับคนในบ้านเองนะคะ กับสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นวิธีที่เราจะแก้เคล็ดตรงนี้ ก็สามารถทำให้ใบนั้นมนลงมาได้ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ นันท์ธิดานาคีก็ได้ตกแต่งใบแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเขาก็จะมีลักษณะจากที่แหลมคมนะคะ ก็ตกแต่งเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นำมาใส่กับแจกันนำไปประดับบ้านไว้ตรงมุมที่เรา จะนำไป วางไว้ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็อุปกรณ์กรรไกรนะคะ แล้วเราก็ตกแต่ง ให้สวยงามนะคะ หลีกเลี่ยงคม นะคะ ที่เขาจะมีคมเอา นะคะ เห็นไหมคะว่าใบเขาจะค่อนข้างแหลมมาก แบบนี้เลย เราก็ตัดออกได้ค่ะ ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดส่วน บนยอดกันนะคะ โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็มีต้นไม้มงคลนะคะ นำมาไว้สำหรับตกแต่งบ้านเรือนของเรา แบบนี้เลยค่ะเขาค่อนข้าง ก้านโตพอสมควรนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะว่าศาสตร์นี้ก็สามารถนำมาใช้ได้ เพราะทำให้ ความเชื่อนะคะว่าจากที่ของมีคมอยู่ในบ้านเรา เราก็ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนสิ่งที่เป็นของแหลมคมต่างๆ อย่างเช่น ต้นเข็มนะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้อยู่ที่หน้าบ้านหรือว่าในบ้านเรากระบองเพชรนะคะ ก็พยายามเอาไว้ที่หลังบ้านนะคะ อย่าให้อยู่ในตัวบ้านเราก็จะทำให้คนในครอบครัวนั้นมีความรักใคร่แล้วก็สามัคคีกันมากขึ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ในช่องของนันท์ธิดานาคีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ